เฮ้ยทุกคนลง rank Division 5ผมเจอดูครับการ์ด rare การ์ด legend สุดตึงครับโอ้โหแล้วที่สำคัญ 100 ทุกตัวครับ
Pride around
โอ้โหมาดูว่าผมจะสู้ยังไงกะนะครับผม
of
โอ้โหมาเกมเริ่มครับเมสซี่เคลียร์มาคาเซมิโร่ โอ้โหเจอตึงขนาดนี้มาดูครับผมว่าจะไหวหรือเปล่าแล้วแทงมาสวยแล้วฟอร์ดเปิดโอ้โหติดครับ
Absolutely perfect.
เป็นเตะมุมของแมนยูไนเต็ดเราครับ เปิดมาแล้วก็ดูจะได้บุกเขาก่อนเลยครับ มาบรูโน่เฟร์นันเดสสู่ที่บอลครับเปิดมุม แล้วเปิดอัดเข้ามาตรงนี้โอ้โหเข้ามือครับ
Spring out of defence.
โอ้โหการ์ด100ทุกตัวแล้วที่สำคัญ legend ทั้งนั้นนะผมโอ้โหมาดูจะสู้ไงครับ
Little off target.
เบิ้ลมาโอ้โหไม่ได้โดนดักได้มาแล้วครับเขามาแล้ว ไหลย้อนมาโดนดักได้คาเซมิโร่ไหลออกมาให้กานาโชสวยเลยครับ
And he's managed
กานาโชปาดมาต่อให้โอ้โห โรนัลโดไม่ถึงอ่ะ เป็นบอลของเขาบ้างครับ แต่โต้มาเอาแต่เราไปดักได้แต่อ้าวแรดฟอร์ดก็ไปเสียคืนเหมือนกันครับแล้วเขา บุกมาแต่ยังโดนดักได้ครับ แล้วไหลมาให้แรดฟอร์ดเล่น 1-2 กับบรูโน่เฟร์นันเดสและแรดฟอร์ดโยนเข้ามาแล้วโดโน่ตีลังกายิงสุดสวยเลยครับโอ้โห 1-0 เลย แมนยูเต็ดขึ้นนำแล้วโอ้โห สุดสวยเลยครับ ดูครับจังหวะทำชิง ชิง 1-2 สวยมากครับบรูโน่กับแรดฟอร์ดแล้วจบด้วยบรูโน่ แล้วจบด้วยโดโน่ตีลังกายิงแบบสวยงามเลยครับโอ้โห perfect ทั้งคนยิงคนจ่ายคนทำชิงอ่ะ เดี๋ยวเขาจะเร่งเกมขึ้นมาครับบีเกอร์เคลียร์ออกไป
Danger averted for now.
หนุนกันมานี่ยังเป็นบอลของเขาครับ
Aldair
ดักได้แล้วมาแล้วครับผมเขามาแล้วเขามาแล้ว
looking for the run.
อุ้ยชิงสวยซะด้วยครับแล้วเปิดจวนเข้ามายังเคลียร์ได้ครับโขกออกมาแล้วเคลียร์อีกทีนึง สาดออกมา จังหวะ2ยังเป็นเขาเก็บได้ครับ อันนี้เราดักได้แล้วไมนูหัวทิ้งขึ้นไปก่อนครับ เราไม่มีอะไรเราต้องเร่งนะผมก็คือเล่นตามจังหวะครับผมก็คือรับรอโต้นะ เพราะว่าเรานำละ 1-0 นะเพราะฉะนั้นผมก็จะเล่น ไม่ได้เร่งอะไรมากนะผมรับรอโต้นะ เพราะเรานำ 1-0 นะรักษาสกอร์ให้ได้แค่นั้นเองครับ เปิดมาติดครับ จังหวะ2เขาเคลียร์มาเรายังดักได้ครับมาที่แรดฟอร์ด ไหลมาจะให้กับโรนัลโดไม่ได้ครับ เอาเมสซี่ดักได้ให้โรนัลโดจะแตะหลบก็ไม่ผ่านนะเป็นเขาดักได้อีกทีนึงแล้วมาแล้วครับผม จะออกทางด้านขวามานี่โดนดักได้ กาโช เล่นมาโรนัลโดจะให้กับบูโน่ก็ช้าแล้วเป็นบอลเขาดักได้แล้วมาแล้วครับผมทางด้าน แล้วจ่ายทะลุมาโอ้โหโดนเคลียร์ได้ครับ
Looking for safety.
แรชฟอร์ดไหลต่อมาให้เมสซี่สวยแล้วครับ เมสซี่ต้องคืนมาให้แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดจะไหลต่อโอ้โห สั้นแต่ยังได้แรชฟอร์ดแล้วแทงมาลูกนี้ไม่ถึงครับโอ้โห โรนัลโดยังโดนดักได้แล้วเคลียร์มา จังหวะสอง อุ้ยเป็นเขาได้ครับแล้วมีพื้นที่เลย
Gets his pass away. He has found the way through. He's had a hit! Denied by an instinctive save. Really anticipated that well, didn't he?
เปิดมุมเข้ามาแล้วเขาได้โขกโอ้โหปัดได้แล้วเคลียร์มาก่อน
Wasn't in the mood to take any risks.
เขาอยู่ครับ ชิ่งมาเมสซี่ดักได้แล้วหวดขึ้นไปก่อนครับ หนึ่งขึ้นหน้าก่อนโอ้โหโรนัลโดชนนิดนึงครับแล้วพอเปิดขึ้นมายังเป็นบอลของเขาได้ครับ แล้วจบเกมครับเวลาหมดแล้วจบครึ่งแรกครับเป็นแมนยูผมนำ ฟู100เขา1-0นะครับโอ้โห มาเปลี่ยนตัวแก้เกมมาหน่อยครับ มาเอาเป็น แทนใครดีครับที่แค่นไลท์ลงแทน ใครดีครับ มาเอาเป็นแทนเมนูแล้วกันนะผมนะจัดเป็นกองรับกลางตัวรับ2ตัวเลยก็คือเราเน้นรับอยู่แล้วนะและ ส่งเอ็มบัปเป้ครับผมลงมาแทนโรนัลโดและส่งเนย์มาร์ผมลงมาแทนทางด้านของการนาโชนะ ว่าน่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าเราเล่นรับรอโต้นะแล้วก็เปลี่ยนโพวาเมอร์ครับลงมาแทนทางด้านของมาคาร์เลสฟอร์ดนะ ว่าน่าจะประมาณนี้แหละ แจ๋วละ เพราะเราเล่นรับรอโต้อยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเรานำ1-0นะผมก็ไม่ได้เร่งละ แค่รับรอโต้แค่นั้นเองนะผมก็เลยส่งมิดฟิลด์ตัวรับ2ตัวเลยนะทั้งคาเซมิโร่และก็ดีแคนไลท์นะ แล้วก็จังหวะโต้ก็เอาเป็นความเร็วของ เมสซี่แล้วก็ทางด้านของ เอ็มบัปเป้เลยนะ จังหวะ2มาโพพาเวอร์ไหลมาไม่ถึงอ่ะ เขาดักได้ เข้ามาครับผมเราดักได้บ้างแล้วออกมาทางด้าน เอ็มบัปเป้กระชากมาแล้วตัดเข้าในยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับ เคลียร์ออกมาจังหวะ2ยังเป็นของไลท์ ไลท์จะไหลให้เมสซี่แต่สั้นไปแล้วโดนดักได้แล้วจะโต้มาครับ ออกมาทางด้านขวาทางด้านซ้ายเปิดมาไม่ถึงอะลึกถึงโอนาน่า
Clearly deserted him at the crucial moment. Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can
เปิดเกมขึ้นมา บูโน่ออกมาทางด้านซ้ายครับที่เนย์มาร์จะสเต็ปไปไม่ผ่านครับ โดนหนักได้แล้วก็จะสวนมาแต่ยังติดครับแล้ว เปิดมันขึ้นมาเอ็มบัปเป้ขึ้นไม่ได้ครับเป็นจังหวะ2เป็นเขาเอาแต่บูโน่ ไปปั๊มมาได้แล้วจะสเต็ปหลบก็ไม่ผ่านครับโดนดักได้เอาแต่เราก็ตัดได้คืนครับดิชั่นไลท์ ไหลมาให้ บูโน่ให้มาต่อที่เมสซี่เมสซี่จะไปเองก็ไม่ผ่านอีกแล้ว โอ้โหแล้วจังหวะจะโต้มา ออกมาแล้วครับผมมาแล้วโอ้โห ยัง ดีครับเกมรับผมเอาแต่โดนตักได้เอาแต่ ตักได้คืนครับคาเซมิโร่เมสซี่ ยาวไปแล้วโดนดักได้แล้วเขามาแล้วครับ เรายังดักได้ทีลูเกอร์หวดขึ้นมาเลยแล้วน่าจะลึกแล้ว
Kahn deals with it effortlessly.
เขาพยายามจะเร่งแล้วตอนนี้ แต่เราก็ตามเกมตามจังหวะครับดักได้อีกแล้วผมดีแค่ไหลออกมาทางด้านซ้ายที่เนมาไปได้แต่สุดท้ายก็เสียอยู่ดีครับโอ้โห การเขามัน100ทั้งตัวครับผมที่การรีเจนด้วยนะเพราะฉะนั้นก็โอ้โหผ่านโคตรยากเลยนะทุกคน มาแล้วก็จ่ายวันนี้ติดเนมาทันหรือเปล่ายังจ่ายตะกไม่ได้แล้วคืนไปที่โอนาน่า โอนาน่าเปิดขึ้นมา
Keeper's got good distance on that.
จังหวะ2ดีแค่ไลท์หมงไม่ไปถึงแล้วเขาดักได้แล้วโอ้โหแตะหลบมาสวยด้วยแล้ว
Through the gears here.
ยังไงเบียดกันอยู่ครับจะได้เปิดไหมยังดึงออกมาย้อนกลับมาแล้ว โจรเข้ามาลูกนี้ก็โดนเคลียร์ไป จังหวะ2ยังเป็นของเขาครับผมออกมา แล้วเปิดเข้ามาอีกทีนึงก็ติดลุยเกอร์ครับ
Without complication.
หนึ่งมาอีกทีก็โดนเคลียร์ได้
Quick to get it clear again.
จังหวะ2ยังเอาเป็นเราดักได้แล้วโอ้โหจะแทงครับปูโน่แต่ไม่ถึงครับเอาแต่เขาก็เสียมาเมสซี่ ให้มาเนมาจิ้มช้าแล้วเสียบอลให้เขาครับ เดี๋ยวเขาจ่ายมาลูกนี้สวยเลยแล้วยังไงเปิดหักกลับเข้ามาโดนเคลียร์ได้เกมรับยังเหนียวครับคาเซมิโร่ทำให้ดีดิชั่นไลท์อวดขึ้นมาอีกทีนึง
What was going to happen there?
จังหวะ2ไม่ได้ครับ เป็นเขาเปิดมาอ้าวแต่เขาเปิดเสียทีแค่ไลท์จ่ายก็เสียเหมือนกันนะโอ้โหต่างคนต่าง พลาดครับแล้วมาอีกแล้วผมทางด้าน เปิดเข้ามาแล้วด้านไกลมีตัวสอดมาโขกโอ้โหแต่โคโรเบงก็จบเกมเลยครับโอ้โหเป็นทีมผมครับเอาชนะเขา ฟู100ของเขาไปได้1-0นะครับโอ้โหฟู100ไม่พอรีเจนด้วยครับผมแต่เราก็สามารถชนะเขาไปได้1-0นะจากประตูชัยของคริสเตียโนโรนัลโดตีลังกายิงสุดสวยงามเลยครับผมโอ้โหในดิวิชั่น5นะ แล้วครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมว่าผมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยผมได้เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่คลิปนี้ไปเลยทุกคน